บุคคลไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกโยม ไม่มีใครในโลกไม่ถูกนินทานั้นชีวิตการทำงานของเราเราจะเจอสิ่งเหล่านี้อยู่มากมาย เรามองให้เป็นธรรมดาของโลก สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม แล้วเราก็เร่งสร้างกรรมดี สร้างกรรมดีง่ายๆทำอย่างไร เจริญอานาปานสติ ละอกุศล อกุศลที่แท้จริงคือนิวรณ์ห้าคืออกุศลที่แท้จริง วิธีละอกุศลคือทำยังไง นั่งรู้ลมหายใจเข้าออก พระองค์จึงบอกว่าอานาปานสติหรือสติปัฏฐานสี่เนี่ยคือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง นั้นถ้าเราเนี่ยมันอยู่กับกองกุศลอยู่ตลอดเวลา มันก็จะเบียดพื้นที่อกุศลออกไป ใน 24 ชั่วโมงเนี่ย พระองค์ให้ดูว่าเราอยู่ด้วยกุศลหรืออกุศลมากกว่ากัน กุศลจะทำให้เกิดอนุสัย คือนิสัยฝั่งเลว พุทธเจ้าจะเรียกอนุสัย นิสัยฝั่งดีพระองค์จะเรียกอุปนิสัย พระองค์ให้เราเนี่ยสั่งสมอุปนิสัยเพื่อทิ้งอนุสัยเดิม